ขอแป๊บนึงได้ไหมครับเอาชัวร์ดีกว่า
ขอดูสคริปต์แป๊บนึงก่อน
เดี๋ยวพูดชื่อสมาคม
เดี๋ยวนะขอนั่งดีกว่างั้นนะ
ประธานนักเรียนดี
เดี๋ยวนะมันต้องนั่งดีๆถ้านั่งไม่ดีมันจะเมื่อย
เมื่อโซเชียล
น่าใช่แหละสมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมเยาวชน
โอเค
ผมก็คิดเหมือนกันครับว่ามันดูซีเรียส ไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงใส่สูทด้วยเหรอ
ใช่แฟนเหมือนเด็กเนิร์ด
เป็นอาจารย์ใหญ่
เออข้างในมันน้อยอ่ะ
มากเลย
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ครับ
อ่ะโอเคครับสองคนพูดถึง โครงการดีๆวันนี้หน่อย
ครับผมก็
ครับผมก็ชื่อโครงการก่อนเลยเนาะก็ชื่อโครงการว่าประธานนักเรียนดีเบตครับผมซึ่งเราก็จะให้ก็คือแต่ละโรงเรียนมาดีเบตกันเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลกว่า
ครับ ฮะ ใช่
50,000 บาทครับผม
ใช่ครับผมก็คือจริงๆตอนแรกมันเรื่องมันเริ่มต้นมาจากว่าจริงๆโครงการเนี้ยมันเป็นโครงการที่เป็นไอเดียเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วของผู้จัดการเราเนาะแล้วมันมีประจวบเหมาะกับช่วงที่เป็นช่วงวันเกิดพวกเราสองคนเนี่ยบ้าน
ใช่ครับ
2wish ก็มีการรวบรวมเงินทำบุญร่วมทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วมันมีส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็เลยเอามาผู้จัดการเราก็เลยอยากมาร่วมกับโครงการนี้ครับผมเพื่อจะเปิดโอกาสให้แบบน้องๆหลายๆคนที่มีไอเดียมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะทำเนี่ยร่วมส่งโปรเจกต์เข้ามาร่วมกันมาดีเบตกันในงานวันนี้ครับเพื่อจะเอาทุนรางวัลเงินรางวัลทุนการศึกษากว่า
โดเนทใช่ ใช่ครับ
50,000 บาทนะครับผมไป
ซึ่งก็ร่วมกับ โครงการของ
เป็นสมาคมส่ร้างสรรค์กิจกรรมเยาวชนครับผม
ใช
อย่างเราสองคนมีส่วนร่วมยังไงในการตัดสินที่ผ่านมายังไงบ้าง
เอาความจริงก็คือสำหรับวันนี้นะครับก็คือเราคัดเลือกมาแล้วเป็น6โรงเรียนเนาะ
ใช่วันนี้เหลือ6ทีมแต่แต่ละคนก็จะส่งมาอาจจะเป็นประธานนักเรียนหรือว่าเป็นนักเรียนธรรมดาอะไรทั่วไปครับส่งมาทั้งหมด6ทีมสุดท้ายละ
ใช่ แล้วก็หลายจังหวัดมากเท่าที่รู้มาครับผม
มาจากหลายจังหวัดเลยมีเชียงใหม่มีกาฬสินธุ์มั้ง
แต่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนวันนี้ มีเขาเรียกว่ามีผลการตัดสินเท่าเทียมกันมาก
คนละ1คะแนนเท่ากัน
ใช่เพราะว่าผมก็มี1มีนก็มี1หรือว่าคนที่ร่วมรับฟังก็มี1คะแนนเหมือนกันครับผมก็ต้องมาลุ้นเอาว่าน้องคนไหนจะได้
ทำไมวันนี้พวกเราดูจริงจังกันมากเลย
เอ้า
ฮะ
มันเป็นทางการไง
อ๋อโอเคโอเคครับผม
คุณใส่สูตรมาไงมันก็ต้องแบบจริงจังหน่อยเดี๋ยวผมเป็นเลขา
อ๋อแล้วคุณไปตีกอล์ฟไหนต่อเนี่ย
อ๋อจะแบบไปออกรอบกันหน่อย
อย่างเราสองคนมีเกณฑ์ยังไงในการแบบวันนี้ที่จะตั้งสำหรับการให้คะแนนส่วนตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมว่าอันนี้สำหรับตัวผมนะผมใช้ความชอบส่วนตัวผมว่า คนไหนพูดแล้วฉาฉานฟังรู้เรื่องแล้วผมเข้าใจง่ายเพราะผมเป็นคนที่เข้าใจยากนิดนึง ถ้าคนไหนพูดแล้วผมเข้าใจปุ๊บเอาไปเลย1คะแนน
โอเคงั้นส่วนผมก็น่าจะเป็นหน้าตาที่ไม่เกี่ยวกับคะแนน
อืมไม่โอเค
ที่ไม่เกี่ยวกับคะแนนครับผมก็จะดูที่เรื่องของกิจกรรมว่ากิจกรรมไหนที่ดูทำได้จริงแล้วก็น่าสนใจ
ใช่ครับ อืม เพราะคุณก็เคยเป็นประธานนักเรียนปะ
ใช่ใช่สมัยเด็กๆผมเคยเป็นประธานนักเรียนแล้วก็มีหลายโครงการที่เคยทำเด็กๆมันก็ย้อนกลับไปนึกถึงตอนเด็กๆเหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ย
อ่า รู้กี่ปีแล้วอะเราอะ
ดูแก่ขึ้นอ่ะ
4-5 ปีแล้วเนาะเราอะ
5-6 ปีแล้วอะจาก
อ๋อ
ครับผมก็อยากให้เด็กๆน้องๆได้ร่วมสนุกมีโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆทุกๆคนครับผม
ใช่ครับ
จริงหนักใจไหมครับเพราะมันเป็นการตัดสินว่าเป็นชี้ขาดของ
เออ
เด็กๆไปด้วยเลย
ก็หนักใจนะเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปร่วมฟังในไลน์เขาเรียกไลน์กลุ่ม
ครับ ที่แบบเป็นรอบซ้อมที่น้องๆมาร่วมแชร์ไอเดียแชร์อะไรกันเงี้ย
ใช่ แล้วคือน้องแต่ละคนคือเก่งกันมากเลยอะแบบอยากให้ทุกคนเลยแต่ว่า
ใช่ มีแค่คะแนนเดียว
มีแค่คะแนนเดียว
ครับผมก็อาจจะ ต้องตัดสินใจดีๆเลยว่าจะเลือกให้ใครครับผม
ใช่ครับ ก็ต้องหาที่ดีที่สุดเนาะ
จริงๆอย่างเราสองคนเองก็แฟนคลับก็คือมีจัดกิจกรรมให้อยู่เรื่อยๆเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างกี่2-3 ปีแล้วก็คือยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนก่อนอย่างแรกนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆโครงการดีๆอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าไม่มีแฟนคลับ
อืม ใช่ใช่แล้วก็นอกจากโครงการนี้ก็มันก็มีหลายกิจกรรมที่ผ่านมาตั้งแต่โอ้ตั้งแต่เราแบบเริ่มร่วมงานกันตั้งแต่แรกแล้วแหละก็ยังเหนียวแน่นถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับ ใช่ ครับ
เรียกว่าทุกคนก็ยังมากันเต็มที่เหมือนเดิม
เออยังคง support เราเหมือนเดิมเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืมครับผมก็ขอบคุณมากวันนี้ก็เห็นว่ามาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับหมายถึงแฟนคลับ
หมายถึงคนข้างนอกครับนักเรียนเต็มเลยครับจะบ้าเหรอโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเขามาสมัครแม่
เออ นั่นแหละครับ
จริงๆอย่างเราสองคนมีวิธีแบบดูแลพวกเขายังไงบ้างครับจะแบบ เกาะไม่หลุดไม่ไปไหนเลยอะแต่ละคน
ความจริงผมสองคนจะมีวิธีที่ค่อนข้างแตกต่างเนาะ
อ่ะ
อืม
แต่ลงตัว
ยังไง
ยังไงเอ่ย
อย่างแบบผมก็จะแบบมีอะไรก็จะแบบคอยหมั่นพูดคุยแต่คนนี้เขาจะแบบเป็นสายเก็บรายละเอียด
อืม
อ่า
แล้วแบบพอมีอะไรปุ๊บก็เคลียร์ทีเดียว
ชาวบ้านเรียกพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจเอ้ย
เออแสดงว่าหลังบ้านเราก็มี
เอ้ยโอ้แรงมากเลย
ขนลุกอะเอาจริง
จริงเหรอ
อืม
จดมาอันนี้
อ๋ออันนี้ไปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวรอมุกต่อไปอะไรคุยอะไรกันจะได้เรื่องไหมเนี่ยโอเค
เออ แสดงว่าหลังบ้านเราก็มีไปคุยกันถึงพวกเขาเหมือนกัน
ก็มีพูดคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็รู้แบบผมเป็นคนขี้ส่องอยู่แล้วแล้ว
<laughs>
ความจริงมีน ก็ส่องนะ แต่แค่ไม่รู้กันแค่นั้นเอง
แต่ <laughs> เออ
เออจริงๆแบบช่วงวันเกิดที่ผ่านมาแฟนคลับก็จัดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันไม่ว่า
อืม
บอร์ดอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ครับผมคือผมมาเล่นฟิตเนสอยู่แถวนั้นพอดีไงแล้วก็ทุกครั้งครับผมที่เวลาเรากำลังวิดพื้นอยู่นะครับเราก็จะขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้าตัวเองกับหน้าพี่แป้งเราก็จะ
อืม เออ
ก็เลยมีแรงวิทย์ต่อ
<laughs> อ๋ออยากจะก้มลงไป <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็เลยแบบเออเราก็แบบตื่นเต้นดีเทรนเนอร์ที่
<laughs>
train ให้เราก็แบบว่าชอบมาแซวอะไรเงี้ยแต่ละคนก็ถ่ายรูปมาให้เราดู จริงๆปีนี้เราได้ไปแบบเก็บโปรเจกต์ในที่ต่างๆด้วยครับผมก็เออดีใจนะที่ทุกคนทำให้เราเงี้ยรวมถึงแฟนๆต่างชาติด้วยที่ปีนี้อาจจะแบบไม่ได้เจอกันนะฮะ
อืม ใช่ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากจริง
เออจริงๆแฟนๆต่างชาติเรียกร้องมาเยอะไหมครับแบบเอยอยากเจอแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่แค่แฟนๆต่างชาติเรียกร้องครับพวกเราก็เรียกร้องครับผมเพราะพวกเราก็อยากเจอแฟนๆต่างชาติเหมือนกันครับ
ๆครับ <laughs> ครับผม
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์อ่ะมันก็ต้องรอให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อน
ใช่ ครับผม
มีนอยบ้างไหมฮะแบบเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ไปเจอพวกเขาเพราะทุกปีก็จะได้ไปอะไรอย่างงี้
อ๋อจริงๆมันก็เรียกว่า
เขาเรียกว่าเข้าใจกับสถานการณ์มากกว่าครับ
เพราะว่ามันก็สักพักใหญ่คือตอนแรกมันก็ตกใจนะช่วงแรกๆแต่มันพอผ่านมาปีกว่าๆเราก็เริ่มแบบเริ่มปรับตัวกับมันได้แล้วแต่คิดว่าเมื่อไหร่ที่มันถ้ามันไปได้หรือว่าเราไปเจอทุกๆคนได้เราก็อยากไปในทันทีเหมือนกัน
อืม ใช่ครับแต่ตอนนี้คือแบบขอแค่ให้สถานการณ์ทุกอย่างมันโอเคเรียบร้อยแล้วแบบไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้แล้วมันก็โอเคแล้วครับ
อ่า ครับผม
อย่างตอนนี้เราใช้การสื่อสารยังไงแทนคะสำหรับแฟนคลับต่างประเทศ
อ๋อมันโชคดีของเราด้วยเพราะว่ายุคเรามันเป็นโซเชียลอะเนาะ
อ่า
IG Twitter เวยป๋อ
อ่าครับผม
มันได้หมดเลยทุกช่องทางครับ
ใช่ ก็หลังๆมาก็อัปเดตอะไรพวกนี้บ่อยกับแฟนๆต่างประเทศบ้างขึ้นเหมือนกันอืม
แล้วก็จะแบบมีคนคอย translate อยู่แล้ว
ใช่
แบบจากไทยเป็นอังกฤษจากอังกฤษเป็นจีนจากจีนเป็นเยอรมันจากดูหลายภาษาเลยครับผม
ซึ่งเร็วมาก
อืม
ผมยังอ่านทวิตไม่ครบด้วยภาษาไทยเลยเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว
ใช่
ไวมากครับผม
จริงๆเรามี plan ที่แบบโปรเจกต์หลังจากโควิดเนี้ยจะแบบไปพบแฟนๆชาวต่างชาติบ้างอยู่บ้างไปบ้างยัง
อืมจริงๆยังไม่มีแผนอะไรชัดเจนนะเพราะว่ามันแบบด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจะจริงไหมว่าจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงเงี้ยก็เลยยังไม่ได้
เอาจริงตอนนี้มันยัง plan อะไรไม่ได้ครับ อืม
plan อะไรแบบเป็นตัวเลขตรงๆอะไรอืม
ครับผม
มีคนเหยียบลูกโป่งแตกนะ
แล้วสำหรับโปรเจกต์คู่ล่ะคะจะมีอะไรให้แบบ
เออ หลังจากนี้
หลังจากนี้นะ
มันก็
<laughs> อืม อมยิ้มคืออะไร
ยังมีแบบซีรีส์คู่หรือว่าอะไรคู่แบบ
อ่า
อืมมันก็ต้องรอครับ
นี้ออกมา
เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครับก็จริงแต่ก็ยังร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าจะเป็นงานแบบไหนเป็นโปรเจกต์แบบไหนที่จะสามารถร่วมงานกันได้ก็
ใช่ครับผม ใช่ จะออกมาในรูปแบบไหนดีกว่าใช่ครับผม
อ่า อ่าได้ได้ใช่
คือว่าแม้ว่ามีนจะไปเสร็จแล้วก็แฟนๆก็ไม่ต้องยังไม่ต้องห่วงเนาะว่า
เซ็นกับช่องใหญ่ยัง ทำได้ใช่ไหม
ก็ยังร่วมงานกันได้อยู่
มันยังมี
ใช่ครับความจริงไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาเลยใช่ใช่ครับ
เหมือนเดิมครับผม ใช่ใช่ ไม่มีปัญหาเลยครับผม <laughs> ร่วมงานกันได้ปกติเลยครับแค่แบบอาจจะมีเรื่องของตารางเวลาอะไรเงี้ยอย่าง
คิวอะไรต่างๆอืม
ไปถ่ายละครมันก็นานใช่ไหมหรือว่าอันนี้แบบ เวลาเราไปเล่นซีรีส์อะไรที่มันแบบไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกันเงี้ยมันก็ทำให้คิวมันก็อาจจะต้องถูกแบ่งไปตรงนั้นเยอะพอสมควรครับผมอืม
ใช่ครับ
แล้วทางช่องเขาก็โอเคกับการที่แบบอาจจะมาเล่นคู่กันอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับทางช่องนะครับผมก็ยังทางช่องก็เปิดโอกาสให้เราเต็มที่เหมือนเดิมใช่ครับอืม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ข้างนอกร้อนเหมือนกันเนาะ
ข้างในก็ร้อน
ใหญ่กับนักเรียน กับ